Xpander รับศึกหนัก All New Toyota Avanza ปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ Mitsubishi Xpander ถือเป็นรถยนต์มินิแวน 7 ที่นั่งราคาต่ำกว่า 1 ล้านบาท ที่ประสบความสำเร็จสูงมากทั่วอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นตลาดอินโดนีเซีย ไทย เวียดนาม และฟิลิปปินส์เป็นต้น ถ้าในตลาดอินโดนีเซียก็คือเป็นรถขนาดตัวถังภายนอกใหญ่ที่สุด เมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไป เพราะมันเกือบจะเทียบเท่ากับพวก Toyota Innova แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนั่นเอง ทำให้มันมีเนื้อที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางใหญ่โตพอสมควร และสไตลิ่งของรถไม่กักดีไซน์เหมือนกับพวกรถประเทศโลกที่ 3 ที่มักกักความสวยเอาไว้ การมาของ Mitsubishi Xpander ในตลาดอาเซียน ก็เป็นกลจักรสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้ Toyota ต้องเร่งปรับตัวในการแข่งขัน เนื่องจาก Xpander คือรถมินิแวนคันแรกและคันเดียวที่เป็นคู่แข่งต่อกรกับ Toyota Avanza ในด้านยอดขายที่แท้จริง เพราะขนาด Mitsubishi เปิดตัว Xpander ปี 2017 ยอดขายณวันนี้ไม่รู้จักคำว่าแผ่วลงเลย และยอดขายบางเดือนก็สามารถขี่ขึ้นแซงหน้า Toyota Avanza ไปได้ในตลาดอินโดนีเซียบางเดือนด้วย ว่าง่ายๆ นี่แหละคือ Avanza Killer ของแท้และแน่นอน เอาแค่ยอดขาย 4 เดือนแรกของปีนี้ในตลาดอินโดนีเซีย ก็จริงอยู่ที่ Toyota ยังคงขาย Avanza มากถึง 17,465 คัน ตามมาด้วย Toyota Rush ซึ่งมันก็คือ Avanza เปลี่ยนดีไซน์ภายนอกให้ดูหรูหราเป็น SUV มากขึ้น ขายได้ 15,606 คัน และตามมาด้วย Mitsubishi Xpander ขายได้ 15,440 คัน โอเค แม้ Avanza เป็นเบอร์หนึ่งก็จริง แต่ว่ายอดขายเนี่ยมันก็ขี่กันไล่เลี่ยกันพอสมควรเลย ประมาทกันไม่ได้เลยล่ะ ยอดขายรถเดือนพฤษภาคม 2021 ที่อินโดนีเซีย มีอะไรให้ตื่นตะลึง เมื่อ Mitsubishi Xpander ขึ้นแท่นรถยนต์ขายดีที่สุดในตลาดอินโดนีเซีย รวม Xpander Cross แล้วก็ขายได้มากถึง 5,026 คัน ตามมาด้วย Toyota Avanza 4,675 คัน และตามมาด้วย Toyota Rush 3,228 คัน Toyota กีจัง Innova 2,719 คัน ดูตลาดนี้แล้วก็น่ากลัวใช่ย่อยเลยล่ะ โดยปกติแล้ว Toyota Avanza เป็นรถที่เริ่มเปิดตัวครั้งแรกในปี 2003 และกลายเป็นรถที่ขายดีมากในตลาดอินโดนีเซียนับตั้งแต่วันนั้นมา และมีการปรับปรุงงานวิศวกรรมครั้งใหญ่ในปี 2011 โดยการปรับดีไซน์บางส่วนและออกแบบภายในห้องโดยสารกันใหม่ ซึ่งก็ขายดีมากในตลาดอินโดเช่นกัน เพราะโดยรวมแทบไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก เหตุผลสำคัญที่ทำให้ Toyota Avanza ประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดอินโดนีเซียก็คือ มันเป็นรถที่ราคาไม่แพง สามารถขนคนไปได้ 7 ที่นั่ง ที่สำคัญมันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง ที่มีงานวิศวกรรมเทคนิคขั้นพื้นฐาน ที่สามารถบุกตะลุยถนนหนทางทั่วอินโดนีเซียอย่างไร้ปัญหาเลย และด้วยความเป็นงานวิศวกรรมพื้นฐานจากรถไดฮัตสุนอกเหนือจากความทนทาน สมบุกสมบันที่ไว้ใจได้แล้ว ราคาค่าบำรุงรักษาก็ไม่แพงอีกด้วยเช่นกัน พอ Toyota Avanza สามารถครองใจลูกค้าชาวอินโดนีเซียได้ ก็ทำให้คู่แข่งพยายามตีตื้นตลาดรถมินิแวน 7 ที่นั่งเช่นเดียวกัน แต่พยายามออกแบบให้สวยกว่าและดีกว่า ซึ่งมันก็สามารถแย่งยอดขาย Avanza ได้ในช่วงแรก แต่พอขายได้สักพักหนึ่งก็ไม่สามารถรักษายอดขายให้คงที่เอาไว้ได้ แต่พอปี 2017 เนี่ย เป็นปีที่ Mitsubishi เปิดตัว Xpander ก็ทำให้การขาย Avanza ยากกว่าเดิมเยอะมากๆ และยอดขายโดยรวมก็ลดลงไปด้วย เพราะปี 2017 เนี่ย น่าจะเป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงของรสนิยมการบริโภค และอายุของเจเนอเรชันลูกค้าแล้ว นั่นแสดงว่าสิ่งที่ Avanza เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากมายขนาดนั้น เพราะหลังจากที่ Xpander เปิดตัวมา Avanza ก็ไม่สามารถทำยอดขายทะลุ 100,000 คันต่อปีได้อีกเลย น่าจะเพราะว่างานวิศวกรรมตัวรถโดยรวมออกมานานมากแล้วถึง 18 ปีเต็ม และถ้า Xpander พัฒนาออกมาได้เด็ดขาดสักขนาดนั้น มีหรือที่ Toyota จะไม่ยอมรับการปรับตัวต่อสู้กับ Xpander ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก ข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ autodriver.com จากประเทศอินโดนีเซียได้ยืนยันจากข่าววงภายในที่น่าเชื่อถือ แต่ขอไม่ระบุนามว่า All New Toyota Avanza จะมีกำหนดการเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายน 2021 นี้ ย้ำว่าเปิดตัวพฤศจิกายนนี้ เปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรมยานยนต์ใหม่ที่เรียกว่า DNGA ย่อมาจาก Daihatsu New Global Architecture แบบใหม่ขับเคลื่อนล้อหน้า แทนที่พื้นตัวถังรุ่นเก่าที่เป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลัง นั่นหมายความว่า All New Toyota Avanza จะขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกับคู่แข่งที่อยู่ในท้องตลาดแล้วนั่นเอง ผลดีของการใช้แพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหน้าก็คือ การขับขี่ที่นุ่มนวลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถจัดสรรปรับแต่งพื้นที่ห้องโดยสารให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ และมีอีกประเด็นที่น่าสงสัยคือเมื่อเปลี่ยนแพลตฟอร์มขับเคลื่อนแล้ว และระบบเกียร์ล่ะ จะอะไรคำตอบคือ เปลี่ยนมาใช้เกียร์ CVT แทนเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะที่ใช้มานานเอามากๆแล้ว ส่วนเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ยังมีขายอยู่เช่นเคยครับสำหรับเครื่องยนต์นั้นอาจมีความเป็นไปได้ว่า ยกเครื่องยนต์มาจาก Toyota Avanza รุ่นปัจจุบัน รหัส 2NR VE 1,500 cc ให้กำลังสูงสุด 102 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 134 นิวตันเมตร แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับแต่งเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน มาถึงตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจอีกว่า All New Toyota Avanza ใหม่ จะเป็นรถที่ทาง Toyota เมืองไทย เคยบอกกับทางดีลเลอร์ไว้ว่า มันจะเป็นรถ Xpander Killer หรือเปล่า คือเขาบอกว่าจะเป็นรถที่ดีกว่า Xpander ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสวยกว่า ความพรีเมียมกว่า คุณภาพดีกว่า เทคโนโลยีดีกว่า เพียงแต่ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นเช่นไรหรือเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เราต้องจับตามองกันให้ดีครับ ส่วนดีไซน์คันจริงจะเป็นเช่นไรนั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครรับทราบเลย แต่ถ้าย้อนกลับไปดูรถต้นแบบของไดฮัตสุที่เคยอวดโฉมในอินโดนีเซียเมื่อหลายปีก่อน จะพบว่ามีรถต้นแบบมินิแวนในปี 2019 ที่น่าสนใจเอามากๆเลยก็คือ Daihatsu HY Fun Concept มีเส้นสายสัดส่วนภายนอกที่ดูสวยล้ำอนาคตมาก มาพร้อมขุมพลังไฮบริด แต่เราไม่ฟันธงว่า Avanza โฉมใหม่จะถอดความสวยจากรถต้นแบบคันนี้มากน้อยแค่ไหนครับ และเมื่อ All New Toyota Avanza เปิดตัวในตลาดอินโดนีเซียเดือนพฤศจิกายน 2021 เราต้องสืบกันต่อไปว่า Toyota Motor Thailand จะนำเข้ามาจำหน่ายในไทยต่อหรือไม่ ถ้าหากมันน่าสนใจเอามากๆ เชื่อว่าดีลเลอร์ก็คงเรียกร้องให้เข้ามาจำหน่ายอยู่ดีครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ